เย้ <laughs> สวัสดีครับ มาพบกับคลิปนี้นะครับ ก็มาติว เอช เอช เค กันนะครับ ในยังคงเป็นบทที่หนึ่งนะครับ บทที่หนึ่งในเรื่องของ简单的爱情ซึ่งในคลิปนี้นะครับ เรามาดูที่เอ่อ课文ที่สี่第四的课文นะครับ ในหนึ่งบทเนี่ยรู้สึกว่าจะมีอยู่ประมาณเอ่อสี่ถึงห้าถึงหก课文ประมาณนี้นะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับ เรามาดูที่课文ที่สี่กันนะฮะ ใน课文ที่สี่เนี่ยเขาจะพูดถึงเรื่องราวอะไร首先呢我们来看这一些生词ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์กันก่อนเพื่อเพื่อให้เรานั้นได้รู้จักแล้วก็เข้าใจนะครับ ในตัวบทสนทนาหรือว่าในตัวเรื่องในตัว课文นี้มากยิ่งขึ้นนะครับโอเค有七个生词 OK 我们有七个生词请大家跟老师读เดี๋ยวอ่านตาม老师แล้วกันนะครับโอเค好羡慕羡慕อ่าเราซื้อขออนุญาตขยายนิดนึงนะครับโอเค爱情爱情星星星星加班加班亮亮感动感动好，再一次读羡慕羡慕爱情爱情星星星星即使即使加班加班亮亮感动感动好，下一个我们来看这一些生词的意思มาดูความหมายของคำศัพท์เหล่านี้นะครับ ว่ามีความหมายว่าอย่างไร แล้วก็เอาไปใช้ในรูปประโยคยังไงนะครับ第二十的生词就是羡羡慕羡慕的意思就是อิจฉาครับอ่าคำว่า羡慕ตัวนี้จะแปลว่าอิจฉา我很羡慕他ฉันอิจฉาเขามากเลย我很羡慕โอเคฉันอิจฉา他很羡慕เขาอิจฉามากๆอะไรเงี้ยโอเค这个爱情爱情的意思就是ความรักความรักนะครับ爱情โอเคความรักของหนุ่มสาวอย่างเงี้ยนะครับ爱情这是爱情นี่คือความรักอะไรเงี้ย这个星星星星ตัวนี้ก็คือดวงดาวนั่นแหละครับดาว star ดวงดาวนะครับ好即使即使的意思就是แม้ว่า โอเคแม้ว่า即使อะไรอะไรนะครับก็มักจะต้องมีบริบทข้างหลังตามหลังมาด้วยนะครับ这个加班คำว่าเจียตัวนี้มันจะแปลว่าบวกแปลว่าเพิ่มนะครับเจียจะแปลว่าบวกแปลว่าเพิ่มโอเคส่วนปันตัวนี้มันแปลว่าเอ่อเข้าทำงานนะครับแปลว่าทำงาน加班ก็คือ work overtime ก็คือทำโอนั่นแหละโอเคทำงานล่วงเวลาโอเคทำงานล่วงเวลา หรือถ้าเป็นภาษาพูดเนาะก็จะก็จะแปลว่าทำโอนะครับเลี่ยงเลี่ยง的意思就是สว่างครับสว่างแล้วก็感动感动就是ประทับใจครับโอเค感动ประทับใจเอาเจ็ดคำนี้นะครับเดี๋ยวเรามาอ่านคำศัพท์เจ็ดคำนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ羡慕爱情星星即使加班亮感动โอเคทีนี้เรามาดูที่课文นะครับว่าเขาพูดถึงอะไร课文นี้มันเกี่ยวข้องกับอะไรนะครับ很多女孩子羡慕浪漫的爱情那什么是什么是浪漫呢？年轻人说，浪漫是他想要月亮时，你不会给他星星。年啊，中年人说，浪漫是即使晚上加班到零点，到家时自己家里也还亮着灯。老年人说，浪漫其实就像歌中唱的那样，我能想到最浪漫的事就是和你一起慢慢变老。其实让我们感动了，感动的就是生活中简单的爱情。有时候简单就是最大的幸福。โอเค เราลองมาแปลความหมายกันแล้วกันนะครับ โอเค มันจะมีคำศัพท์ที่เราได้เรียนไปเมื่อกี้นะเจ็ดคำอยู่ด้วยในนี้นะครับ เราลองมาดูว่ามันจะมีความหมายว่าอะไรใน课文นี้นะครับ โอเค很多女孩子很多很多แปลว่าเยอะมากเนาะมากๆนะครับ มากๆหรือเยอะมากนะครับ女孩子女孩子ก็คือเด็กผู้หญิงนะครับ เด็กหญิง เด็กผู้หญิงนะครับเอ่อเด็กผู้หญิงจำนวนมากนะครับเซียนหมู่อิจฉา 浪漫的爱情ความรักที่โรแมนติกโอเคคำว่า浪漫ตัวนี้แปลว่าโรแมนติกเนาะ โรแมนติก的ตัวนี้มันจะแปลว่าที่นะครับ爱情ก็คือความรัก โอเค很多女孩子羡慕浪漫的爱情เด็ก ผู้หญิงจำนวนมากเนี่ยมักจะอิจฉาความรักที่มันแบบโรแมนติกมากๆ那什么是浪漫呢那ถ้าอย่างนั้นอ่า那ตัวนี้แปลว่าถ้างั้นถ้าอย่างนั้น什么อะไร是คือ浪漫呢อะไรคือความโรแมนติกล่ะ อ่า年轻人年轻这个年轻就是อ่าคำว่า年轻คำนี้ก็จะมีความหมายว่า วัยรุ่นนะฮะ年轻ก็จะแปลว่าวัยรุ่น โอเค年轻人วัยรุ่นเนี่ยมักจะพูดว่า วัยรุ่นบอกว่าวัยรุ่นมักจะพูดว่า浪漫是โรแมนติกก็คือ他想要月亮时他หล่อน 他ตรงนี้เป็นทาผู้หญิงใช่ครับหล่อนเสียงเย้าอยากได้อยากจะ อ่าอยากได้เสียงเย้า月亮时时ตัวนี้แปลว่าเวลาหรือตอนที่นะครับ月亮พระจันทร์ โอเค อ่ะพอจะเดาได้ยัง浪漫是他想要月亮时ความโรแมนติกก็คือเวลาที่หล่อนอยากจะได้ ดวงจันทร์เนี่ย你不会给他คุณ不会给他不会ก็คือเอ่อไม่อ่ะอืมปู้แปลว่าไม่เนาะ不会ก็คือไม่สามารถโอเคไม่สามารถที่จะอะไรครับ给他ให้เขาอะไรให้เขาซิงซิงดวงดาวก็คือคุณก็จะไม่เอาดวงดาวให้เขาอะเวลาที่คุณเวลาที่เขาอยากจะได้ดวงจันทร์อะคุณก็จะแบบว่าเออไม่ไม่ใช่ว่าจะเอาดวงดาวให้เขาก็คือเหมือนประมาณว่าความโรแมนติกเนี่ยความหมายก็คือจะประมาณว่า อยากได้อะไรต้องได้อะไรประมาณนี้อ่าโอเคอ๋อ中年人说中年人ก็คือคนวัยกลางคน โอเคคำว่าจงตัวนี้แปลว่ากลางนะครับ中年人ก็คือวัยกลางคนเนี่ยมักจะพูดมักจะพูดว่า浪漫是即使晚上加班到零点浪漫ก็คือความโรแมนติกเนี่ยก็คือ即使แม้ว่าอ่าที่เราเรียนไปเมื่อกี้เนาะ晚上กลางคืน กลางคืนหรือว่าตอนเย็นนะฮะ加班ก็คือทำโอ ทำ โอ ที โอเคทำ โอ ที เนี่ยเต้าหลิงเตี่ยนถึงหลิงเตี่ยนก็คือไงครับ เที่ยงคืนใช่ไหมโอเคเต้าหลิงเตียนถึงเที่ยงคืนเนี่ยเต้าเจียสือเวลาที่ถึงบ้านเวลาที่ถึงบ้าน时ตัวนี้แปลว่าเวลาเต้าแปลว่าถึงเจียแปลว่าบ้านเต้าเจียสือก็คือตอนที่ถึงบ้านเนี่ยจื้อจีเจียบ้านของตัวเองจื้อจีเจียหลี่ในบ้านของตัวเอง ก็ยังเป็นไงครับเย่หายเลี่ยงเจ๋อเติงเย่หายก็แปลว่าก็ยัง โอเคเย่หายก็ยังเลี่ยงเจ๋อเติงเลี่ยงแปลว่าสว่าง เจ๋อแปลว่ากำลังครับ ก็คือกำลังอะไรอยู่อย่างเงี้ยนะครับเติงแปลว่าไฟก็คือ อ่ะ วัยกลางคนเห็นว่าไงครับวัยกลางคนเนี่ยเห็นว่าความโรแมนติกเนี่ยมันก็คือถึงแม้ว่าจะ ทำงานกลับบ้านดึกดึกดื่นดื่นเนี่ยกลับไปถึงบ้านก็ยังเห็น ยังเห็นดวงไฟที่ยังเปิดรอเขาอยู่เหมือนประมาณว่ายังมีคนอะรอเขากลับบ้านอยู่อย่างเงี้ยเออประมาณนี้นะครับ เราเหริน说老年人老แปลว่าแก่ เออ老年人คนแก่เนี่ยก็จะพูดว่าไง คนแก่ก็จะบอกว่า让漫其实就像歌中唱的那样ความรักเนี่ย อ่าความรักเนี่ย อ่า ก็เหมือนกับก็เหมือนกับในในเนื้อเพลงอ่ะโอเคเกอจงช่างเกอแปลว่าเพลงครับ จงแปลว่าในช่างแปลว่าร้อง เหมือนที่ร้องอยู่ในเนื้อเพลงน่ะหน้าย่างก็คืออย่างนั้นนะฮะ อย่างนั้น我能想到最浪漫的事我ฉัน能สามารถเนาะ หรือได้ก็ได้ฮะเสียงเต้าก็คือคิด คิดออกอ่าคิดออกคิดได้นะฮะจุ้ยที่สุดครับคำว่าจุ้ยคำเดียวแปลว่าที่สุด ร่างมันก็คือความโรแมนติกที่สุดเนี่ยฉันฉันจะคิดมักจะคิดได้ว่าความโรแมนติกที่สุดเนี่ยอ่าแต่ชื่อชื่อตรงนี้แปลว่าเรื่องเนาะ เรื่องที่โรแมนติกที่สุดเนี่ยก็คืออะไร จิ้วชื่อก็คือ เหอหนีเหอกับหนีคุณอี้ฉีด้วยกัน ม่านม่านช้าช้า เปลี่ยนเหลาเปลี่ยนไปเป็นความแก่ อ่า ก็คือ เอ่อเรื่องที่เรื่องที่โรแมนติกที่สุดสำหรับฉันเนี่ยก็คือ ได้แก่ไปพร้อมๆกันกับคุณอ่าโอเค เหอหนีอี้ฉีม่านม่านเปี้ยเหล่าก็คือแก่ไปพร้อมๆกันแก่ไปพร้อมๆกันกับคุณประมาณนี้นะครับ其实让我们感动的其实แม้ว่าอ่าถึงแม้ว่า让我们让ทำให้ 我们พวกเรา感动的ก็คือทำให้พวกเราเนี่ยเกิดความประทับใจแล้วเนี่ย เกิดความประทับใจ就是ก็คือ生活中ในชีวิต简单的爱情简单简单ตัวนี้ก็แปลว่าเรียบง่าย นะครับเรียบง่ายหรือง่ายๆนะครับง่ายๆ的爱情ก็คือความรักที่มันง่ายๆ有时候บางทีคำว่า有时候แปลว่าบางทีนะครับ简单就是简单ความง่าย就是ก็คือจุ้ยที่สุดต้า ใหญ่的幸福幸福幸福ก็คือความสุข ความสุขที่ยิ่งใหญ่ โอเคความเรียบง่ายก็คือความสุขที่ยิ่งใหญ่ ก็คือ ในชีวิตเนี่ยนะครับก็จะมีความอ่าเขาเรียกว่าไง ความรักที่มันเรียบง่ายโอเคความรักที่มันเรียบง่ายเนี่ย ความเรียบง่ายเนี่ยมันก็คือความสุขที่ยิ่งใหญ่ประมาณนี้อันนี้ก็คือบทนิยามของความรักนะฮะบทนิยามของความรักคนวัยรุ่นนะฮะก็คือความรักก็คือเหมือนการตามใจอย่างนี้ใช่ไหมเออความแบบความโรแมนติกก็คือเหมือนการตามใจกันอย่างเช่นเราอยากได้อะไรต้องได้อะไรเงี้ยฝ่ายตรงข้ามก็จะหามาให้อย่างงี้ใช่ไหมครับถ้าวัยกลางคนก็คือความรักก็คือเหมือนความ เขาเรียกว่าความเข้าใจความเข้าใจใช่ป่ะอย่างเช่นใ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 นเนื้อเรื่องที่เขาบอกเนี่ยก็คือเหมือนประมาณว่าถึงแม้ว่าจะทำงานถึงบ้านเนี่ยดึกดึกดื่นดื่นเนี่ยแต่ก็ยังมีคนที่เออเปิดไฟรอเขาอยู่อะไรเงี้ยรอเขากลับบ้านอยู่ส่วนถ้าเป็นในวัยที่วัยแก่ขึ้นไปแล้วเนี่ยเหล่าเนียนเหรินเนี่ยเหล่าเนียนเหรินก็จะคิดว่าความรักก็คือการที่คนสองคนเนี่ยเอ่อความโรแมนติกเนี่ยก็คือคนสองคนเนี่ยได้เติบโตหรือว่าได้แก่ไปพร้อมๆกันประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นเอ่อเคอเหวินนะครับเคอเหวินที่สี่ใน เอส เอช เค บทที่หนึ่งนะครับ เอส เอช เค บทที่หนึ่งเรื่องของเจียนตันเตอไอฉิงนะครับเอ่อก็มีคำนะครับที่น่าสนใจอยู่หลายๆคำนะครับแล้วก็มีคำศัพท์อยู่ทั้งหมดเจ็ดคำก็ลองเอาไปฝึกฝนนะครับแล้วก็ฝึกเขียนแล้วก็จำจดจำคำศัพท์เหล่านี้ดูนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาอ่านนะครับในเคอเหวินที่สี่อีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะจากกันไปในคลิปนี้นะครับ很多女孩子羡慕浪漫的爱情，那什么是浪漫呢？年轻人说，浪漫是他想要月亮时，你不会给他星星。
年啊，中年人说，浪漫是即使晚上加班到零点，到家时自己家里也还亮着灯。老年人说，浪漫其实就像歌中唱的那样，我能想到最浪漫的事，就是和你一起慢慢变老。其实让我们感动的，就是生活中简单的爱情。有时候，简单就是最大的幸福。โอเค อันนี้ก็เป็นบทสนทนาอ่ะไม่ใช่บทสนทนาสิ เป็นบทเรียนนะครับ 课文บทที่สี่นะครับ 课文ที่สี่นะครับ เดี๋ยว课文ที่ห้านะครับ เรามาเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้再见ครับ